สวัสดีครับผมที่อยู่ที่เกม The Haunted Journey Home นะครับผมก็เป็นเกมสยองขวัญอินดี้สั้นๆนะครับที่ผู้สร้างในการแบบเกมเอ่อ Nightmare Library ที่มันเป็นเกมสั้นมากๆเลยนะครับก็เกมนั่นแหละครับผู้สร้างเดียวกันดูว่าเกมนี้เนี่ยมันจะสั้นเหมือนเกมเก่าไหมนะครับไปดูกันดีกว่าครับกับ The Haunted Journey Home ดู Let's go อ่าเหมือนเปิดเหมือนกันเลยเปิดเหมือนตอนผมไม่รู้เหมือนกันว่าผมจะพูดยังไงดีอ่ะกับเรื่องของผมอ่ะเรื่องเป็นอย่างนี้นะผมรู้สึกกลัวมากๆเลยแล้วก็รู้สึกไม่ค่อยสงบอ่ะผมแต่ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือผมมีชื่อจูตอนนี้ชื่อผมคือไอเดนครอสและผมอายุยี่สิบสามปีวันหนึ่งผมได้เจอกับประสบการณ์ที่น่ากลัวมากตอนที่ผมกำลังกลับบ้านหลังจากที่ผมทำงานเสร็จที่เกิดขึ้นต่อไปนี้ผมจะไม่มีทางลืมมันเด็ดขาดอะไรวะโอเคผมไม่เปิดวิดีโอนะทำไมโอเคโอเคไม่เป็นไรอ๋อ The Haunted Journey Home นะครับกลับบ้านนะครับให้เปิดวิทยุเปิดก็ได้วะไม่รู้มันลิขสิทธิ์ไหมนะแต่ว่าเงียบๆแบบนี้ผมเปิดวิทยุดีกว่าข้างหน้านี่คืออะไรอะรถตำรวจเหรอแก๊สลูกกลับนานลูกลูกขับอีกนานไหมวะลูกถึงอะประมาณสองชั่วโมงพ่อผมจะกลับบ้านแล้วมันทางมันยาวอะโอเคไม่ลูกถึงแล้วบอกโทรหาพ่อนะบอกพ่อด้วยโอเคผมจะโทรหาพ่อครับเหมือนพี่ดีกว่าชอบอยู่แล้วเออผมชอบเกมแบบนี้แหละนะครับชอบเกมที่มันแบบเล่าแบบช้าๆนะครับแต่ว่าเน้นความสะพรึงกลัวอะไรวะนั่นคืออะไรอะรถตำรวจอีกแล้วเหรอไม่ใช่เป็นร้านอาหารนะครับเฮ้ยตกตกตก diner เราแวะกินข้าวสักแป๊บหนึ่งในร้านอาหารที่ข้างมืดอยู่นะเข้าไปเลยก็ไม่มืดเท่าไหร่ที่นั่งอยู่คุยกับใครได้บ้างวะคุยกับใครไม่ได้เลยครับคุยกับใครได้บ้างเนี่ยไม่ได้เลยเนาะไม่ได้ใช่ไหมห้องน้ำเปิดได้ไหมไม่ได้โอเคไปไปซื้อข้าวกินดีกว่าที่รับสู่ร้านอาหารครับคุณมาใหม่ใช่ไหมเนี่ยเออใช่ครับนี่คือครั้งแรกของผมเลยที่ผมมาที่นี่อ่ะโอเคงั้นยินดีต้อนรับทุกครั้งที่คุณกลับมาเลยนะครับ What you have to eat have to eat ผมมีที่นี่มีอะไรกินบ้างครับเออมีแฮมเบอร์เกอร์ครับแล้วพิซซ่าอะไรเงี้ย Waiting it and I will come to you งั้นผมขอไปนั่งก่อนแล้วกันนะแล้วแล้วเดี๋ยวผมจะบอกคุณว่าผมต้องการอะไรได้เลยครับได้เลยไม่ต้องไม่ต้องรีบนะครับโอเคนั่งตรงนี้แหละติดมุมโอเคมาเลยมาเลย มาใส่ชุดสูทวะ สวัสดีครับคุณต้องการอะไรกินเหรอครับเออผมอยากกินเบอร์เกอร์ครับโอเคครับโอเคครับโอเคขาดแล้ว <laughs> ประมาณห้าทุ่มยี่สิบห้านาที กินนานเหมือนกันเนี่ย โอเคกิน โกกดคลิกเมาส์ซ้ายครับเพื่อจะกินคลิกค้าง โอเคกินเสร็จแล้วโอ้กินเร็วมากโอเคไปกลับบ้าน แต่เมาส์เมาส์คือเมาส์กูมันแบบว่า เมาส์กูมันโทษทีวะ เอ้ยลืมจ่ายโอเคไอ้เหี้ยเมาส์มันเนี่ยเมาส์มันไม่ใช่ คุณต้องจ่ายเจ็ดเหรียญนะครับอ่าจ่ายไปเจ็ดเหรียญขอบคุณมากครับท่านเฮียกลับมานะครับ บ๊ายบายครับอ้าโอเค โอเคไป รถกูไปไหน รถกูไปไหนวะ โอเคไป ไปต่อเลยแล้วกัน คนแม่งขับรถแบบเหี้ยๆโอเคไปโอ้ยโอ้ย โอเคไป รถอยู่ทางขวาว่ะเพิ่งเคยเห็นเอ้ยแค่ทางขวาด้วยว่ะปกติรถทางซ้ายที่ผมถนัดนะผมถนัดมือซ้ายนะ รถผมผมนั่งทางซ้ายแหละถนัดกว่า เห็นปะ ถนนแม่งโคตรถนนมืดมากเลยอะ มืดจริงๆบอกเลยว่ากลางถนนอีกแล้วอะไม่เอาด้วย ไม่หลงด้วย อุ้ย อะไรเนี่ยใครเนี่ย ผมเห็นผู้ชายคนนั้น ที่อยู่ในในร้านอาหารที่นาคนนั้นน่ะ ไม่เกี่ยวกูเชี่ยไปว่ะ วันตีหนึ่งสิบสามนาที อย่าจอดรถรับใครนะไม่เอานะตอนกลางคืนน่ะ ไม่เอานะเว้ย คือเข้าใจแต่ว่าอาจจะมีบางคนที่แบบว่า ปัญหาจริงๆอะไรเงี้ยเดือดร้อนจริงๆอะไรเงี้ยแต่ว่ากลางดึกไม่มีไฟแล้วจอดรถให้เนี่ยโคตรเสี่ยงเลยนะยิ่งสมัยเนี้ย ผมผมไม่จอดแล้วกัน ไม่ผมมีปืนผมอาจจะจอด ถ้าเจออะไรยิงแม่งเลย แต่ผมไม่มีปืนไงนะผมยังเรียนอยู่เลย ปลาเอ้ยมันจะหมดแล้วอะ ไอ้เชี่ยไม่เติมแล้ว มันไม่เติม ต้องไปน้ำมัน ยิงปลาน้ำมันมาวะแถวนี้ อย่าบอกนะว่า นั่นไงเล่า ทุกอย่างเป็นไปอย่างที่ผมคิดไว้เลย เชี่ยเอ้ยน้ำมันหมดทำไงดี แม่งเอ้ย น้ำมันหมดอะ กูจะบ้าตายรายวันไอ้เหี้ย เดี๋ยววะ ไม่สตาร์ทไม่ติดนะครับ ติดแน่ๆ โอ้ ต้องไปไหนเนี่ย เออมีรถมารถมารถมา เบรกเบรกเลยครับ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 โว้ว ไอ้ที่กูเพิ่งบอกว่ารับอย่ารับใครกูเนี่ยกูเดือดร้อนแล้ว <laughs> เวรกรรมมาด้วยแบบของ คำพูดและรถนะครับ เย้ย รับกูด้วยทีรับกูทีกูไม่มีปืนกูไม่ทำอะไรหรอกจริงๆนะ รับกูที เหี้ยมันโคตรมืดเลย ไฟดับนะ รอยรถไหม ไอ้นั่นรถปะ จอดนะครับ เออเออจอดเลยครับจอดเลยครับเออจอดเลยครับ จอดที่ครับ ต้องไปหาใช่ไหม เออ คุยยังไงครับเนี่ย เอาคุยกูอยู่รถคนแก่แล้วเหรอ เกิดอะไรขึ้นกับรถของนายเหรอฮะพ่อหนุ่มน้ำมันหมดนะครับ นี่รู้ไหมว่าถนนเนี่ยมันอันตรายมากเลยนะที่อยู่คนเดียวอ่ะ เออไม่เหรอครับนี่นี่คือครั้งทำไมเหรอครับ มันมีเอ่อข่าวลือน่ากลัวน่ากลัวแล้วก็ตำนานแปลกๆเกี่ยวกับถนนนี้นะ ระวังตัวเองด้วยล่ะเข้าใจไหม Be careful คืออะไรวะ จากรถของนายเนี่ยนายสามารถจะไปโทรหาช่างซ่อมได้พรุ่งนี้นะ ให้มารับรถนายเออขอบคุณมากเลยครับ นาย นายคือคนที่ไปอยู่ร้านอาหารเมื่อสองชั่วโมงก่อนใช่ไหม เออใช่ครับผมเอง เออฉันแค่ถามเฉยๆนะ แล้วแล้วไงต่ออย่าส่งกูนะ นะ มันตีสิบห้านาที ที่อ๋ออยู่ในเมืองนะครับ รถเมล์ ขอบคุณคุณลุงมากเลยนะเนี่ยลุงคนดีจังเลย ดีจริงไหมเนี่ย โอเคอยู่ในเมืองแล้วน่าจะปลอดภัยแล้วมั้ง ลุงส่งไว้ไหน ลุง อ๋อที่บ้านเลยเหรอครับเนี่ย ชิบหายแล้วกูขอบคุณมากครับลุง คุณลุงมากจริงๆเลยนั่นคืออะไรอ๋อต้นไม้นะโอเค บ้านใหญ่ไหมเนี่ย ก็รู้ไปเลยดีกว่า เฮียบ้านใหญ่มากเลยเนี่ยมันเล่น เข้าไปข้างในเลย โอ้บ้านใหญ่แต่ข้างในบ้านมันโคตรน่ากลัว เฮ้ยง่วงนอนจังเลยอ่ะ โอเคไปนอนครับในบ้านมันโคตรน่ากลัวเลยว่ะ เดี๋ยวหาที่หนีก่อนที่กูว่าเจออะไรแน่ นี่เป็นโซฟานะครับ นี่เป็นหลังบ้านแต่แปลบ้านคุณคุณเหมือนเกมอื่นก็ใช้กันวะแปลบ้านมันโคตรคุ้นเลยว่ะ นอนดีกว่า บ้านไม่มีเลยนะไม่เล่นเลย ถั่วพ่อเนี่ย คุณถั่วพ่อเหรอวะ ตีสามสี่ห้าทีครับโอ้โหตื่นมาทำส้นตีนอะไรวะเนี่ย <laughs> มึงตื่นมาทำไม Why ที่ประตู ตื่นมาทำไมวะ ง่วงเหรอหรือว่าอยู่น้ำ หรือว่าอะไร ลืมสลือด้วยวะ ไม่อยากกินน้ำจังเลยอะ ทำไมไปอย่างนี้ไม่ได้วะ เอาไปกินน้ำ เยี่ยไม่เอาเลยเว้ย หลกตาย กินน้ำแล้วไงต่อ อ๋อกิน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  กินในห้องนอนแหละ กินยังอ่ะ เรามึงอยาก อยากฉี่ไปเนี่ย ใครมาเข้าประตูแถวนี้วะ โอ้ยเฮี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 ยถามจริงถามจริงถามจริงไม่เอาไม่เอาไม่เอา ทำไมกดเงี้ย ใครจะเปิดว่ามันกดเงี้ยเฮีย เฮ้ยมันมีรู้ได้ป่ะลืมไป รู้ได้ป่ะ สวัสดีครับ คุณสั่งพิซซ่าไว้ใช่ไหมครับเออผมไม่สั่งอะไรนะครับ โอ้ขอโทษครับผมคิดว่าผมน่าจะผิดมาผิดผิดบ้านนะครับผม บ๊ายบายครับ เอ้าไอ้ส้นตีนนี่หลอกกู ไปเลย นอนแล้วไอ้เหี้ยเจอกัน แล้วเข้ามาในบ้านกูได้ไงกูไม่รู้ไม่ใช่เหรอ ไม่ใช่เหรอมีรั้วไม่ใช่เหรอ มีรั้วไม่ใช่เหรอมันเข้ามาในบ้านได้ไงวะ ตลกไอ้เหี้ย บ้านมีรั้วไม่รู้ว่าทำไมส้นตีนเลยวะ เฮ้ย มีคนส่งมาข้อความมาใครไม่รู้ส่งมา เฮลโลพ่อหนุ่มขี้ง่วงทำไมถึงไม่เอา พิซซ่าของเขาไปล่ะฮะบ้านนี่คุ้นๆไหมล่ะฮะ บ้านกูด้วย อะไรวะ มึง stalker กูทำไม หน้าต่างนี่มัน ต่างหรือว่าอะไรวะมันไม่มีกระจก ไม่ให้ซ่อนก็ไม่บอกไอสัตว์ ให้ซ่อนเหรอวะ ไอ้เหี้ยให้ซ่อนเหรอวะ มันจะไปรู้วะ เสียงอะไรก็ไม่ เสียงอะไรก็ไม่มีไอ้เหี้ยเสียงให้ซ่อนก็ไม่มี มึงบอกให้กูลุกจากสเปซไม่ใช่เหรอ เหี้ยเหี้ยเหี้ยน่ากลัว ไม่ยอมมาดูใต้ใต้เตียงไว้เนี่ย เฮ้ยออกไปได้ไหมล่ะไม่ออกไอ้เหี้ย ไม่ออก ไม่ออก ออกทำไมล่ะออกให้โง่สิ ตำรวจอยู่ไหนวะโทรหายังเลยยัง พ่อ พ่อไม่เห็นเรากลับบ้านนี่ใช่ไหม อยู่ไหนวะ ต้องไปเหรอ ไปก็ไปวะ ไป ไป ออกไป วิ่งดิเลยเฮียเลย เชี่ยเอ้ยวิ่งมาแล้ว ไอ้เหี้ยแม่งติดเสาไอ้สัตว์โคตรเชี่ยเกมเชี่ยไอ้สัตว์เกมเหี้ย ไอ้นี่เกม ต้องหามีดไอ้เหี้ยอะไรเนี่ยเอ้า ไม่บอกพรุ่งนี้เลยล่ะไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยไม่บอกพรุ่งนี้ล่ะ จะรู้ไหมล่ะ อ๋อเหี้ยกลายเป็นหนังสยองขวัญแล้วเหรอมึงมาดิ อะไรวะ หามีด แล้วไงต่ออะ ย่องเหรอ มีมีดดิ ไอ้สัตว์ออกมาดิ ฆ่ามึงเอง ฆ่ามึงเองฆ่ามึงเองไงล่ะ ไปต่อ วิ่งออกสิครับรอยเหี้ยอะไร เอาไงต่อเอาฆ่านี่ จะกรีดเพื่ออะไรวะ เอ้า ทำไมที่วิ่งหนีคืออะไรวะวิ่งหนีไม่ทันเหรอ หกโมงสี่สิบสามนาที โดน jump scare หนักอีกแล้ว อะไรวะ พ่อส่งข้อความมา โอ้ อยู่ข้างนอกผมกำลังไปผมรอคุณอยู่ พ่อเนี่ยเลยอะ พ่อรอลูกอยู่อะไรเงี้ยปะ ไหนวะ มึงช่วยกูทำไมโอ้ยโอ้ยโอ้ย พ่อปะ พ่อแน่เลย นี่กูโดน jump scare ไปกี่ดอกก็ได้สัตว์ เรียบร้อยครับ คืออะไรอ่ะคือเรา นี่เหรอ คือยังไงคือไม่ได้เล่าต่อเลยทำไมอ่ะ หรือว่าที่เราโดน jump scare ไปคือนิมิตของพระเอกครับพระเอกกำลังคำนวณอยู่ในหัวว่า ทำยังไงถึงจะรอดจากที่นี่ แล้วจบมาด้วยการฆ่ามันครับนั่นแหละคือทั้งหมดของเกมนี้ครับ โอเค The Haunted Journey Home นะครับผมก็ถือว่าเป็นเกม ที่ดีกว่าเกมเก่านะครับผมอย่างน้อยมันก็นานกว่านะแล้วก็น่ากลัวกว่าด้วยนะครับสิบแปดนาทีแล้วก็ jump scare ไปสองดอก ผมไม่รู้ว่ามันผมว่ามันน่าจูงใจให้เราโดน jump scare นะครับผมว่ามันเป็น นี่ตัวเอกคิดแต่ว่าต้องทำยังไงถึงจะ รอดจากสถานการณ์นี้ได้นะครับเพราะว่ามันเกมไม่ได้แจ้งเตือนเลยอะ มีดเนี่ยผมก็ไม่เห็นนะครับ ผมอยากจะออกไปอย่างเดียว <laughs> ทีนี้เหมือนเกมนี้นะผมเจอใหม่คลิปหน้าเกมอะไรเกมผีหรือเปล่าคลิปนี้ครับบ๊ายบายครับ see you เจอกันครับผมบ๊ายบาย